สวัสดีค่ะ เมนูคนอยากผอมวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูผักนะคะ ผักต้มเนาะ ก็จะมีบวบหอมนะคะ บวบหอมอ่อนๆ อ่อนๆ จ้ะ ก็เลยไม่ได้ปอกเปลือกออกเนาะ ต้มทั้งเปลือกนี่แหละจ้ะ อ่อนอ่อนๆ ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินเปลือกก็ขูดกินแต่เนื้อมันก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้มันอ่อนเราก็เลยต้มทั้งเปลือกเลยจ้ะ เพราะว่าเราก็ชอบกินเปลือกด้วยจ้ะ แล้วก็จะมีฟักทองนะคะ ฟักทองไม่ได้แก่มากเนาะ ฟักทองอ่อนๆ ก็ต้มได้เนาะจ้ะ น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำที่เราดื่มได้นี่แหละนะคะเพื่อนๆ นะ แต่ที่ต้มนี่คือต้มในหม้อหุงข้าว เพราะว่าหนึ่งเลยเขาจะสุกเร็วนะกว่าต้มแก๊สนะคะ สองประหยัดเวลาเนาะ ต้มไม่นานนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเฝ้านั่งคุมด้วยเนาะ คือใส่น้ำพอท่วมเหมือนเราจะหุงข้าวนะ จะไม่ต้องท่วมท่วมเนาะ คือเกือบพอดีอะ ปริ่มๆ จ้ะ แล้วก็เอาใส่หม้อหุงข้าวเอาไว้ แล้วก็กดหุงเหมือนหม้อหุงข้าว พอหม้อข้าวดีดปุ๊บอ่ะ ก็คือมันสุกแล้วนะคะ เพราะว่าตัวทำความร้อนของหม้อเขาจะตัดเนาะ จ้ะ นั่นแหละจ้ะ แค่นี้เพื่อนๆ ก็จะได้เมนูผักต้มที่ประหยัดเวลานะคะ แล้วก็น่ากินเนาะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีหม้อหุงข้าวสองใบอะเนาะ เผอิญที่บ้านมีหม้อหุงข้าวหลายใบ ก็เลยใบหนึ่งเอาไว้หุงข้าว ใบหนึ่งเอาไว้ทำกับข้าวแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่นำมาฝากเนาะ หรือสำหรับคนที่อยู่หออยู่คอนโดที่ประกอบอาหารไม่ค่อยสะดวกเนาะ ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ต้มในหม้อหุงข้าวจะสะดวกจ้ะ จริงๆ เมนูหม้อหุงข้าวน่ะทำได้อีกหลายเมนูนะเพื่อนๆ นะ วันนี้ก็จะนี่แหละจ้ะ มาแนะนำแค่การต้มผักง่ายๆ ในหม้อหุงข้าวโดยที่ไม่ต้องเฝ้านะคะ ไม่ต้องระวังไฟนะจ้ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน แล้วคุณค่าของสารอาหารก็ยังอยู่เนาะ น้ำที่ต้มผัก บางคนก็เอาไปกินเป็นน้ำซุปได้เนาะ เป็นซุปผัก อย่างเราเราก็กินเป็นซุปผักเนาะ เป็นชาผักได้นะคะจ้ะ อันน้ำนี้เราก็เอาไปกินเหมือนกัน มันจะมีน้ำเหลือนิดหน่อย เอาเป็นน้ำชา ชาน้ำต้มผักอะเนาะจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปต้มผักก่อนนะเพื่อนๆ นะ คอยติดตามคลิปกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ